ค่ะ ตอนนี้เราได้มาถึงกลุ่มน้ำพริกแม่จันฝนนะคะ ซึ่งสถานที่ตั้งอยู่ที่หมู่หกบ้านดอนสนามนะคะ ห่างจากตัวเมืองพะเยาประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ และตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของแม่จันฝนนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกลาบรสเด็ดนะคะ ใช้เป็นน้ำจิ้มได้ค่ะ ใช้เป็นน้ำพริกลาบได้นะคะ แล้วมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของแม่จันฝนนะคะ นี่เป็นน้ำพริกตาแดงค่ะ น้ำพริกตาแดงรสเด็ดนะคะ สามารถละลายน้ำอุ่นรับประทานได้กับข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงเหมือนกันค่ะ น้ำพริกตาแดง กลิ่นแมงดาค่ะ นี่ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ และผลิตภัณฑ์ของแม่จันฝนยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ จะมีพริกแกงรสเด็ด พริกแกงรสเด็ดสามารถทำแกงได้สารพัดนะคะ ทำแกงได้หลายอย่างค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวค่ะ ส่วนกลุ่มผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นได้ยังไง และประวัติความเป็นมายังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่จันฝนกันค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็ได้มาพบกับแม่จันฝนนะคะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มน้ำพริก เดี๋ยวเราให้แม่จันฝนแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ แล้วประวัติความเป็นมาของสมาชิก แล้วก็ทางกลุ่มเป็นยังไงค่ะ
เจ้าหวัดดีเจ้าข้าเจ้าจันทร์ฝนนอแก้วเจ้าคือประธานกลุ่มของน้ำพริกลาบเจ้าตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คือวันที่ยี่สิบสามกันยาเจ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เจ้าจนมาถึงทุกวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลากหลายคือน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงพริกตาแดงน้ำพริกแมงดาน้ำพริกน้ำเงี้ยวเจ้าคือน้ำพริกลาบนี่เขาทำลาบได้ทำไอ้น้ำจิ้มได้ใส่ยำได้เจ้า น้ำพริกน้ำพริกตาแดงก็คือเขาเอาไอ้เวลาเขาจะกินเขาก็เอาเติมน้ำอุ่นนิดหน่อยแล้วก็เอากินกับหมูปิ้งหมูย่างกับผักต้มมาอย่างได้หมดเจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดานี่มันจะออกออกลักษณะอย่างเดียวกันและมีแหมอย่างก็คือน้ำพริกแกงเจ้าน้ำพริกแกงนี่ก็ใจแกงอ่อมแกงแค่แกงอะไรอย่างพื้นเมืองได้หมดทุกอย่างเจ้าจะอยากให้เป็นแกงที่ทำเป็นกะทิก็ได้เจ้า และแถมตัวก็คือน้ำพริกน้ำเงี้ยวน้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่ก็ทำได้สองเมนูเจ้าคือทำน้ำเอาแป้งน้ำพริกน้ำเงี้ยวที่คนตั้งเหนือเขากินกันแล้วแหมยางนี่ก็คือแป้งไอ้ทำน้ำพริกอ่องได้เจ้า อ๋อการตลาดนะเจ้าถ้าอู้ถึงเป็นกิโลนี่น้ำพริกลาบนี่กิโลละสองร้อยเจ้าถ้าอู้ถึงเป็นเป็นแผงที่เฮาหันตีนี่กันนี่นี่ก็คือ ก็คือน้องๆตัวนั้นกันเนาะถ้าถ้าว่าเป็นแผงอย่างอี้นี่ก็คือเฮาขายแผงละสี่สิบบาทกะเวลาแม่ก้าปอก้าเปิ้นฮับไปเปิ้นเอาไปขายห้าสิบแผงหนึ่งเปิ้นก็จะได้กำไรอยู่สิบบาทเจ้า แล้วก็การส่งเลยเจ้าคือส่งทั่วทั่วไปทั่วประเทศเหมือนกันเจ้าแล้วก็บางบางครั้งเพิ่นก็เอาไปเมืองนอกเมืองนาเหมือนกันเจ้า เจ้าการตลาดก็คือเราได้ไปออกงานต่างๆเจ้างานของทางราชการที่เปิ้นให้เราไปช่วยไปอย่างที่ไหนเจ้าได้ไปต่างจังหวัดหลายๆที่เจ้า มีสมามีสมาชิกอยู่หกคนเจ้าถ้าถ้าก็มันมันยังหมู่เฮานี่มีรายได้เนาะเจ้าเนาะหลังจากที่บางบางครั้งเพิ่นอาจจะว่างงานหรือนี่นะเจ้าแต่ที่นี่จริงๆแล้วจะทำอยู่ตลอดบ่เคยได้บ่เคยได้บ่เคยได้ยั่งเลยว่าเจ้า เจ้าคือความต้องการไปเดียวนี้นะเจ้าเพราะว่าทุกวันนี้ต้องใจแหงคนขยำขยำขยำอยู่อย่างนี้เจ้าเจ้าอยากจะได้เครื่องทุนแรงก็คือเครื่องผสมนะเจ้าอยากจะให้หน่วยงานไหนเปิ่นมาช่วยข้าเจ้าได้เนาะก็ วอนขอหน่วยงานของรัฐช่วย งานเอามือเครื่องผสมให้ได้ได้ได้ที่ข้าเจ้าจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยเจ้าเพราะว่าแหงคนมันจะได้เบาไปเนี่ยการอย่างอื่นนะเจ้าถ้าว่าตรงนี้มันจะใจคนมาช่วยกันหลายรอบตัวเพราะถ้าเขาคู่กันเรียบร้อยแล้วต้องเอาเข้าโม่พอเข้าโม่เข้ามาก็มาคู่แข็งหลังจากนั้นก็ถึงจะได้เอามาปั้นเอามาอย่างนี้ให้มันได้เข้าแผงเข้าแพ็คเข้าถุงนี้นะเจ้าเจ้านี่คือคือที่เก็บวัตถุดิบเจ้านี่คือหอมแดงนะเจ้าแล้วก็นี่กระเทียมเนาะจากนี้มานี่ก็คืออัน พริกนะเจ้าพริกแห้งและนี่คือเม็ดผักชีเนาะเจ้านี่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 คือเครื่องที่เขาจะย่างลาบนะเจ้าเนาะจากนี่ก็คือปลาล่านะเจ้าปลาล่าที่เขาจะต้องย่างน้ำพริกตาแดง แล้วก็มีถังนี่ก็คือกะปิที่เขาจะใจผสมกับน้ำพริกลาบนี่ตัวนั่นก็คือมะแขวนนะเจ้ามะแขวนที่เขาจะย่างกับลาบนะเจ้าเนาะเจ้านี่คือที่เก็บวัตถุดิบนะตอนนี้นี่วัตถุดิบก็ ขาดแคลนไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาอยากกันตึงวันตึงวันแล้วเดี๋ยวก็ต้องให้ปอกก้าเป็นเอามาส่งให้มาเจ้าคือตัวนี้นะเจ้า ก็นี่ก็คือตัวนี้นี่ก็คือเฮาคั่วมะแฟนนะเจ้ามะแฟนที่เฮาจะเอาไปผสมน้ำพริกลาบแต่เราต้องคั่วให้มันมันสุกให้ก่อนให้มันหอมนะเจ้าเดี๋ยวเฮาถ้ามันสุกได้ตีแล้วเฮาก็พร้อมที่เฮาจะเอาไปโม่ตัวปุ้นนะเจ้ามันจะมีโม่อยู่หันตัวนึงเจ้ามันมีเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องจักรที่เฮาจะย่าตรงนี้หลายตัวอยู่นะเจ้าแต่มันจะว่าให้พร้อมแต่แต่มันก็ยังบ่พร้อมเลยเจ้า ตัวนี้ก็คืออัน คือที่เฮา มาแฟนที่เขาคั่วสุกแล้วนะเจ้าแต่เขาเอาลงมาโม่ให้มัน เขาว่าจะเอาถุงไปแม่มาลอง
เป็นยังไงบ้างคะ ผลิตภัณฑ์น้ำพริกแม่จันฝนกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์สี่ดาวนะคะ ลองมาลิ้มชิมรสกันได้ค่ะ ที่น้ำพริกแม่จันฝนหมู่หกบ้านดอนสนามนะคะ และสำหรับขั้นตอนกระบวนการทำนะคะ กว่าจะมาเป็นน้ำพริกสำเร็จรูปที่เราเห็นและได้รับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยทุกวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ มาพะเยาอย่าลืมแวะ เที่ยวชมน้ำพริกแม่จันฝนและซื้อกลับมาเป็นของฝากนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางแม่จันฝนและคณะทีมงานนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรโชว์ข้างล่างได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคณะทีมงานและคณะทีมงานของแม่จันฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ